อาจารย์ทอมนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณบอลนะครับที่ Top Eyebrow ครับเ
สวัสดีค่ะ บอสนะคะเหลือทีม makeup หรือเข้ามหาลัยก็ความสวยนะคะ กลับมาอีกแล้วที่ Top Eyebrow Organic อินทามระ 55ห่างหายูไปนานมาก
ถ ก
2 ปี
ถูกใช่
ก็ต้องกลับมาเติมหน่อย
ใช่เราต้องเติมหน่อยเนาะ
กับเทคนิคเก่าแต่เลิศกว่าเดิม
ถูกต้องบอกเลยว่า soft lip เป็นเทคนิคที่
ฮิตไหมคะ
โคตรฮิตเลยอ่ะคือขายดีมาตลอด2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ที่บอสไม่อยู่คือลูกค้า
เห็นไหมล่ะ ค่ะ
soft lip soft lip soft lip นะเพราะว่าหลังลอกไม่มีเอฟเฟกต์เลยเลยแล้วก็ทุกอย่างรอบนี้คือสวย
ใช่ไง เธอ อันนี้คือสีที่ทำเสร็จแล้วนะ สีคือ เหมือนทาลิปเฉยๆเลยอ่ะ เหมือนใช้ชีวิตปกติได้เลย แล้วฉันบอกเลยนะ
ใช่
หลังจากที่ฉันทำไปเนี่ย ฉันไปทำมาตามเธอประมาณ 4-5 คน
หรออันนี้ Amazing นะเราไม่รู้
ใช่ จะบอกว่า เธอจำเธอได้เนี่ยจากคลิปทำฝั่งสีปากฉันไปทำตามมาแล้วบอกว่า อุ๊ยจริงปะเนี่ยบอกมันเลิศทุกคนจำได้หมด
ทุกคนจำได้หมด
บอส soft lip
เออบอส soft lip เออมีชื่อใหม่ละบอส soft lip ทุกคนจำได้หมดเพราะว่าอะไรหมดยิงกับค่า
เอ อบอส soft lip อยู่แล้ว จริง
ad อะยิงไปเป็นล้านเลยนะคลิปบอสอะ
โอ้โห ก็ทักเป็นพันคนน่ะ
<laughs> เออ
เขาไม่ทักเจ๊พยูนเขาทักบอสทำบอสฝังสีปาก
เออบอสฝั่งสีปากที่ไหนแล้วก็แบบว่าทุกคนเวลาไปเที่ยวคือแบบว่าเออบอสเฮ้ยสีปากไม่ได้ทาเลย
เธอ ทักแบบออฟไลน์ไม่พอทักออนไลน์มาเต็มเลยนะเพื่อนฉันอะเพื่อนชะนีชะเนอทักมากับหลังบ้านเต็มเลยวะ
เออ
มีเขามีแบบทำแบบไหนบ้างเขาทำอะไรบ้างฉันส่งไอจีร้านเลยโบม
เออ เป็นเอาแล้วจากที่แบบ2 ปีอะคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอยากจะบอก
คือปีแรกอะสิมัน คือเราเป็นคนเที่ยวเนาะแล้วพอเรามีเอวเป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ค่อนข้างหนัก แต่มีคุณท็อปบอกว่าตอนที่ทำอะบอกสียังหลงเหลืออยู่เลย
อ่า เออจริงสียังแบบติดดีอยู่เลย
ซึ่งมัน 2 ปีแล้วนะเจเข้าใจปะ แล้วถ้าคนที่ดูแลรักษาปากเราดีๆอะ คือลิปมัน1แท่งทาได้2 ปีนะคะ
ถูกต้องคือเราแบบแค่แบบหยิบลิปมันลิปกลอสลิปอะไรก็ได้
คือครึ่งปีแรกที่ทำไปอะแทบไม่แตะลิปสติกเลย
อืม
นอกจากวันไหนที่อยากได้ความเงา
แต่หยิบแต่หยิบ
หยิบขึ้นมาแล้วก็วาง
เออแล้วก็อ๋อโอเคแต่
ซึ่งว่าวันไหนอยากได้ความเงาก็ทาลิปกลอสทับไปแต่สีอะแทบไม่ต้องเติมเลยเพราะว่ามีครั้งหนึ่งเพื่อนซื้อลิปสติกมาให้จากเกาหลีเป็นสีแบบ
อ่าฮะ อ่า
ตุ่นชมพูอ่อนเลยแบบโทนซีดเลย
อ่า
คือคนทาก็ใครทาเขาไม่รอดเพราะมันสีซีดแต่พอฉันทาปุ๊บอ้าว
อ่า รอด
รอดเพราะว่าสีปากพื้นมันสีแล้วสวยอยู่แล้วเขาบอกว่าทำไมสีที่เราทามันเข้มจังเลย เห็นออกไหม
เห็นไหมล่ะนี่คือสิ่งที่อยากได้มากเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนน่ะคือเข้าใจว่าการฝังสีปากคือการแบบตื่นมาแล้วเหมือนทาลิปตลอดเวลาใช่ไหมแต่ความต้องการบางคนเนี่ยอย่างแบบผู้ชายหรือแบบอย่าง LG อ่ะคือต้องการที่จะแบบแค่แบบ แต้มลิปนิดนึงอ่ะหรือว่าเอาแบบ tint มาทานิดนึงอ่ะคือสามารถที่จะแบบ everyday look ได้เลย
เมื่อกี้พูดถึงผู้ชายเพื่อนผู้ชายทักมา
เออจริงเหรอ
ถามว่ามึงกูเห็น ad มึงบ่อยละดีไหมอยากทำบ้างคืออยากทำเห็น ad บ่อยจะอยากทำบ้างก็บอกว่าผู้ชายทำได้ไหมมันจะโป๊หรือเปล่าคือทุกวันนี้ผู้ชายบางคนเขายังเข้าใจว่า ฝังสีปากกับสักปากเหมือนกัน
ไม่เหมือนเลย
ใช่ไม่เหมือนกันนะคะ คือสักปากเนี่ยสีมันจะเข้มแบบมาก
ใช่แล้วว่าลงเข็มลึกกว่าอันนี้คือตามหลักแล้ว
ใช่ ฉันอธิบายแบบที่เธอบอกเลย คือเข็มมันจะลงตื้นกว่าการสัก
เออ
แล้วสีมันจะดูธรรมชาติ ฉันก็เลยบอกเขาว่า มึง ฝังไปเถอะ ไม่ต้องหยิบลิปขึ้นมาทาบ่อยๆด้วย
อ่า
คือทนทนเจ็บทนมันลอกหนึ่งอาทิตย์ แล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อเวลาผู้หญิงชมว่าริมฝีปากน่าจุบจังเลยเป็นยังไง
อ่า
แต่ไม่ได้ชมฉันนะ
เออ เอ้าทำไมอ่ะ
หมายถึงชมผู้ชายที่เขาไปทำมาอีกทีหนึ่ง
แล้วอันนี้คือให้แบบเทคนิคสีหลังจากที่ทำรอบนี้คือเป็นแบบคำนิยามของการทำรอบนี้
ตินพี่อ้ำค่ะ ตินพี่อ้ำ2025 สีขอบจะมีความแบบนูดขึ้นธรรมชาติขึ้น
อ่า
เพราะเราก็เป็นเกย์กึงไงเราเป็นสาวบ้างหวานบ้าง
อ่า
บางวันก็มาดเข้มบ้าง
อ่า
เราก็รู้สึกว่าอยากให้มีอารมณ์กึ่งกลาง
อ่ามีความแบบตรงกลางเออได้แต่งได้ทุกลุคสาวได้แมนได้แฟชั่นได้
สาวได้ ถูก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  หรือบางวันนะ ผู้หญิงใส่ฝอเขาก็ทำได้นะ
เอ้ยเออผู้หญิงใส่ฝอมาทำเยอะมาก
บางคนเขียนแค่ขอบปากพอเลย เพราะว่าสีตรงกลางสวยอยู่แล้ววันไหนอยากเปลี่ยนลุคก็เขียนขอบปากสีเข้มเอาแล้วก็ทากอส
อ่าใช่ แล้วก็ blend blend แค่นั้นเนาะเออใช่แต่จริงๆจะบอกว่า Top Eyebrow สามารถที่จะ blend ขอบปากได้นะ
อุ๊ยเธอทำขอบปากได้ใช่ไหม
จริงๆใช่คือมีหลายเคสมากที่แบบขอบปากอะแบบค้ำแบบติดแบบว่าแบบขอบปากชัดบางคนอะคืออยากได้แบบ
อุ๊ยเลิศว่ะ
feel ใส่ฝอใช่ไหมเขาก็ต้องทาลิปเกินทาลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแต่เรามีสีที่แบบเราสามารถที่จะแบบทำให้ตัวช่วงขอบอะมันแบบ blend เข้ากับสีผิวฟุ้งๆถูกต้องใช่แล้วข้างในแบบแดงแล้วเลือดออกมาทำได้
ฟุ้งๆหรอ จริงหรอ อุ๊ย น่าสนใจแต่จะให้เป็นหน้าที่ของสายฝอเขาทำนะคะ
ใช่ทำได้ เออแต่แบบว่าสำหรับใครนะครับผู้หญิงผู้ชาย LG หรืออะไรเงี้ยคือสามารถที่จะมาแบบบอกเทคนิคบอกสีอยากได้สีแบบไหนสีตุ่นสีเข้มสีแดงได้หมดทุกสีสามารถแบบสั่งได้หมดเลย
คืออยากได้ไม่พอคือเราก็ต้อง consult ด้วยว่าสีที่เราอยากได้มันเหมาะกับเราไหม
ถูกต้องดูเรื่อง undertone ของสีเออ warm tone cool tone อะไรอย่างงี้เออเราก็สามารถ
ก็เขาก็จะเลือกให้มันเข้ากับเราไม่ใช่ว่าโอ้โห ผิวซีดแฟตอยากทำสีแดงสดปึ๊ด
เออ หรืออยากทำสีอืม
แบบมันก็อาจจะ แรงไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ตามใจลูกค้าก็ได้ไม่ปล่อยเขาไปเถอะ
ใช่เราตามใจลูกค้าไงคือเราตามออเดอร์ได้เลยเราตามใจออเดอร์ได้เลยแต่ว่าเราก็จะแนะนำ
อยากทำอะไรก็ทำนะคะ เหมาะไม่เหมาะก็ค่อยว่ากันถ้าเขาเตือนแล้วไม่ฟังก็ตามนั้นนะคะลูกค้า request เองนะคะ
<laughs>
ฟังนะคะเขา master ท็อปเขาเตือนอะไรก็ฟังนะคะเขามองสิ่งที่ดีสุดให้กับเราแล้วนะคะสวยแบบมั่นใจ
ใช่เพราะ
always beautiful ต้อง Top Eyebrow เท่านั้นเด้อจ้าสาวหนุ่มๆด้วย LGBTQ A+ GTV
เออบ๊ายบาย